จริงๆมันตีสี่แต่มันสว่างแล้ว
อืม
ก็เป็นคนสามคนใส่ hood hood สีดำอ่ะกระทืบเละเลยเจ้านาฬิกา
ถามจริง เหรอ ไปไปอังกฤษมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไปมาเอ่อสองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วครับ
อ่าเป็นยังไงครับมีปัญหาเรื่องนาฬิกาเหรอเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ก็คือเราเราไปทัวร์คอนเสิร์ตครับแล้วทีนี้มันก็เป็นแบบ after party นี่แหละ แล้วก็เสร็จแล้วมันก็แต่ตอนนั้นมันเป็น
อ่าฮะ
summer พอดีคือตีสี่เนี่ยสว่างละแบบนี้ละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าอะไรก็เดินไปไปเซเว่นอะไรเงี้ยไปซื้อของอะไรเงี้ย
เดินเดินคนเดียว
เดินกับเอ่อเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
เดินไปคนหนึ่ง
เออก็เดินไปแล้วเขาก็แบบ จริงๆมันตีสี่แต่มันสว่างแล้ว
อืม
พอเราเดินเดินอยู่แล้วก็แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันยังตีสี่อ่ะมันก็เป็นคนสามคนใส่ hood hood สีดำอ่ะเพราะมันหนาวก็ยังหนาวอยู่เพราะ summer ที่นู่นมันก็อากาศก็หนาวหนาว
ฮะ
เขาเอาวิ่ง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 มา แล้วก็หันหันไปแล้วมันก็สว่างแบบเนี้ยแล้วก็โอ้โหไอ้พวกนี้ฟิตว่ะ
เนี่ยเออ
ออกกำลังกายอ่ะ
ตั้งแต่เช้าเลย
แล้วก็แล้วก็หันไปแซว Yo man you guys so so healthy
เย้
มาต่อย
โอ้โหอะไรวะ
กระทืบเละเลยเจ้านาฬิกา
ถามจริง เหรอ
ก็เลยยังยังตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าที่มันต่อยเนี่ยเพราะมันยาวนาฬิกาหรือเพราะพ่อไปแซวมันว่ามัน healthy
เออ แล้วพอมันมันสองคนใช่ไหมมากันสองคน
มากันสามคนครับแบบตัวสูงตัวใหญ่มาก
สามคน เหรอ
มันก็กระทืบอัดลงไปเละเลย
คือกระทืบเราเสร็จปั๊บมันก็มันก็แบบถอดนาฬิกาเลยเหรอ
คือเขาบอกว่าที่อังกฤษเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นเป็นอุทาหรณ์นะใครจะไปเที่ยวอะไรเงี้ย คือเพื่อนผมเนี่ยโดนกันมาเป็นสิบปีสิบปีแล้วสิบกว่าปีที่แล้วก็ยังไงก็ใช้วิธีเดิมคือมันจะมาสามคน
อ่า
สองคนก็จะจับ อีกคนนึงจะปลด
อ๋อ
คือยังไงก็สามคนคือแบบส่วนใหญ่แล้วสามคนแล้วก็จะวิ่งส่งโยนไขว้หลังกันหายหมด
ดีนะ อ่า ของหายเร็วมาก
แต่ของผมเนี่ยยังโชคดียังยังผมแบบ กลิ้งไม่เลิกอ่ะ
อ่าฮะ
คือใช้ใช้วิธีผมเคยผมเคยดูสารคดีแบบว่าเกี่ยวกับ <laughs> พูดเรื่องตลกสารคดีจระเข้ เวลาเขาจะทำร้ายใครอ่ะ
อ่าเวลากัดมันก็จะหมุนดู
มันจะ twist อ่ะ
เออ death roll อย่างเงี้ย
แล้วอยู่ดีๆสิ่งที่ผมโดนกระทืบอยู่อะ อยู่ดีสารคดีจระเข้เข้ามาในหัวผมอะ
<laughs>
จริงๆนะ serious
เพื่อที่จะเอาตัวรอดใช่ไหม
serious มันเข้ามาเลยอ่ะ
เออเออเออ
ผมผมเลยเชื่อเวลาเหมือนที่แบบว่า เหมือนในหนังที่เวลาแบบว่ารถชนหรือแบบโค้งสุดท้ายในชีวิตแล้วมันจะมีภาพ
อ่ามันจะมีอะไรแบบที่มันไม่ธรรมดาขึ้นมา
อดีตลอยขึ้นมา แม่ผมลอยขึ้นมา แล้วก็มีไอ้สารคดีเนี่ยลอยขึ้นมา no lie
ก็เลยกลิ้งกลิ้งหนีอย่างนี้เหรอ
เรื่องจริงตลกมาก ผมกลิ้งอยู่แบบถลอกแบบแผลไปหมดแล้ว แล้วมันก็เลยปลดผมไม่ได้ไงเพราะว่าจะทำยังไงก็ได้ให้เขาจับเราไม่ได้
อ่าฮะ ฮะฮะฮะ หมุนมาเหมือนจระเข้เนี่ย ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ